แล้วมาโชว์ความสวยอันดับแรกเลยก่อนจะโชว์ภายในเนี่ยห้องเครื่องอะไรอันดับแรกนะครับผมกับคันนี้นะก่อนเราจะถ่ายเน็ตขายเรามาโชว์ความสวยกันก่อนกับ Toyota Ventury ครับผมนี่ตัว G นะต้องบอกไว้ก่อนเป็นตัว G นะจ๊ะแล้วดูดิความเดิมเขาดูดิน็อตแม่งไม่เคยขยับเลยอะสักจุดครับผมสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดหม้อน้ำทุกอย่างใส่กิ๊กเลยนะครับผมนะส่องความสวยก่อนอันนี้แค่เบื้องต้นนะครับลูกค้านะใครหาอยู่รถตู้นะไว้ใช้ช่วงสงกรานต์กลับบ้านเดินทางไกลตอบโจทย์แน่นอนครับผมสำหรับ Ventury คันนี้ตัว G และไมล์แท้ๆแค่แสนกว่าเท่านั้นครับผมนะสวยๆเลยครับผมโฉมหน้า3ชั้นกระจังอย่างนี้สวยๆเลยไฟหน้าก็เดิมๆนะครับผมไฟตัดหมอกมีมาครบๆนะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวแต่หูกระจกจะเป็นสีโครเมียมนะ Ventury เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นไฟเดียวที่หมุนหูกระจกมาให้นะแต่นี่เป็นตัว G สภาพโดยรวมข้างในดูดิสวยครับลูกค้าเกียร์ออโต้วิทยุเดิมๆ JVC เบาะหนังคู่หน้าครับผมนะดูดิบนหัวนั้นนะพลาสติกยังไม่แกะเลยนะใหม่จริงนะครับผมและข้างหลังเนี่ยประตูเปิดได้2ทิศทางนะครับผมนี่เปิดได้2ทิศทางนะเบาะนี่หมุนได้180องศานะครับผมเบาะ Ventury แท้ๆต้องยิงช็อตนะนี่โอ้เจ้าของเก่าแม่งติดพรมกระดุมมาให้ด้วยว่ะเขาติดเองนี่ 4-5 พันลูกค้านะนี่นะเบาะหมุนได้180องศานะครับสบายสบายผ้าม่านรอบคันแอร์ตอนหลังก็มีนะไม่ต้องกลัวร้อนแล้วนั่งสบายด้วยนะไม่ต้องแบบหูแม่งรถครอบครัวถ้าเป็น SUV อ่ะพูดตรงๆไหมเวลาคุณเดินไปต่างจังหวัดอ่ะอึดอัดไหมเวลานั่งแม่งไหลชิดกันอ่ะถูกไหมนะอันนี้บอกเลยจบๆนะภาษีถูกด้วยปีละ 1,900 เองนะครับผมป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่กำเนิดนะครับกลับบ้านทั้งทีต้องขนของใช่ไหมถ้าขนของเนี่ยคุณพับเบาะขึ้นมาแล้วเหมือนฟอร์จูเนอร์เลยคุณสามารถจุของได้อีกจะตามซอกทุกอย่างได้อีกนะจัดวางดีนะครับ คันนี้ครับผมนะ Toyota Ventury ตัว G นะครับนะหากใครสนใจก็ติดตามได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ตอนนี้มีเข้ามาอยู่2ลำมีตัว G สีขาวอีกคันนึงจะเป็นสีดำตัวท็อปนะครับผมนะก็ติดตามไปแล้วกันแต่ราคายังไม่ได้นะแต่ผมพามาโชว์ก่อนเพราะเดี๋ยวเรากำลังจะถ่ายเน็ตขายนะครับผมขอฝากไปด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ